อยากกินส้มตำ
เซาแล้ว
แม่น
โอ้ย อ้ายก็อยากคือกัน
เจ้าอยากอิหยัง
อ้ายก็อยากตำคือกัน
ไปซั่น เฮ้ย ต่อยเด้อ ต่อยเด้อ
เออ เดี๋ยวต่อยให้ โอ้ย ต่อยจักหน่วย
สามหน่วย โพดโพ
เฮ้ย คือเป็นโดนแท้ อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ อาทิตย์หนึ่งแล้ว บ่ทันได้แก้อยู่นี่ เป็นหยังสิเป็นคักเป็นแน่ เป็นโดนคักแต่ โอ้ย บอกถึงก็มาพอดี
อ้าย เฮ็ดหยังล่ะ
ฮะ
เฮ็ดหยังอยู่
นั่งจ่มผู้เดียวนี่ละ
ข้อยอยากกินส้มตำเว้ย
เซาแล้วบ่ เซาแล้วบ่
เออ
บ่จะดอน
เซาแล้ว อยากกินส้มตำ
เซาแล้ว
แม่น
โอ้ย อ้ายก็อยากคือกัน
เจ้าอยากอิหยัง
อ้ายก็อยากตำคือกัน
ไปซั่น
ไปไส
กกหุง
กกหุงแล้วเหรอ
แม่น
ไปที่ละ ไปไปไป
ไปไปไป ฟ้าว
หลายมื้อละ
ฟ้าว
มามามา ซอย
ใส่ละ
มา
เอา
เอาเด้อ เอาเด้อ
อิหยัง
ว้าว
อ๋อ เออ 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 มา มา เอา เอา อ้าย ไป
เอา
ไปเลย
โอ้โห โอ้ย อดมาโดนละ
โอ้ย กีฬา
คือสิแซ่บคัก อดโดนแล้ว อดโดนแล้ว
เออ แซ่บแท้ล่ะ ข้อยว่าน่ะ
โอ้ย บ่ไหวแล้ว อ้ายอยากแฮงแล้ว
กะต่อยติล่ะ คันอยาก
เออ บ่ไหวแล้ว เดี๋ยว บ่ไหวแล้ว
ไป ไปไส
โอ้ย มันโดนพอดอก
โอ้ย
เอา
บ่แม่น
น้อยๆ ก็เอาต่อ เอา โอ้ย เอาตัวนี้ก่อนละ
บ่แม่นจังซี่ บ่แม่นตำจังซี่
บ่ได้ บ่ได้ ตำนี่ก่อน
โอ้ยเนาะ โอ้ย จะแม่นโพดเนาะเจ้าเนาะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ย
โอ้ย อีหยังล่ะ
เฮ้ย ข้อยอยากตำบักหุ่งนี่
โอ้ย อยากอยู่ แต่ว่าอยากตำนี่ก่อน มันโดนแฮงล่ะ
ต่อยเด้อ ต่อยเด้อ
เออ เดี๋ยวต่อยให้ โอ้ย ต่อยจักหน่วย
สามหน่วย โพดโพ 3 วิ
โอ้ย ประชาบักหุ่ง มันมาสิแซ่บท่อตำมาหัน จัง มีดอยู่ไสวะ เอา พ่อละบัน
เอา
ไหนล่ะ
เอา ไปเร็ว อ้ายบุญจันทร์เป็นหยังกับไผนี่
เอา
เอา เท่าอันนี้
เอาแม่ อย่า อย่า อย่า
โอ้ย อิหยังล่ะ อย่าดึง อย่าดึง
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
อย่าดึง อย่าดึง อิหยังล่ะ
จะเบิ่ง
มีดอยู่ไสวะ
เอา อิหยังล่ะ
มีดอยู่ไสล่ะ เอา พ่อละบัน
เอา ไปผิดกันไผมาเนาะบัดนี้เนาะ
เฮ้ย
เอา ไปนำแม่ นำแม่ นำแม่
อิหยังล่ะบัดนี้ เอา ไปเร็ว อ้ายบุญจันทร์เป็นหยังกับไผนี่
เอา
เอา เท่าอันนี้
เอา
เฮ้ย
อย่า อย่า อย่า
โอ้ย อิหยังล่ะ อย่าดึง อย่าดึง
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
อย่าดึง อย่าดึง อิหยังล่ะ
เกลียดผมอิหยัง
โอ้ย อิหยังล่ะ
ยังไง
ข้อยอยากตำปลีกล้วยนี่
อยากตำปลีกล้วย
โอ้ย จักว่าดึงเฮ็ดหยัง คนอยากตำปลีกล้วย
โอ้ย ไป ไอ้เฮ็ดแล้วมันสิมาตีคนเว้ย
หยังวะ
ไปกินนำเหล้ากัน
กินเท่านั้นตัว